สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา ดูไอเดียเรื่องของการทำแอนิเมชันนะครับ Projection Mapping โดยใช้ โปรเจคเตอร์นะครับตัวเล็กๆตัวนี้นะครับในการจำลองแบบ ตัวกล่องชุดกล่องตัวนั้นก็จะเป็นลักษณะของ ตัวอาคารนะครับที่เราจะไปฉายนะครับ ซึ่ง Projection Mapping นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะใช้โปรแกรม ในการควบคุมการเล่นของมันนะครับก่อนที่เราจะทำ ลักษณะ projection ได้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำการ map นะครับ ยู วี นะครับให้มันตรงกับ shape ของมุมที่มันฉายไปนะครับอย่างเห็นตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องฉายใช่ไหมครับมันจะมีเลนส์อยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ มันก็จะฉายไปยังทิศทางทางตรงแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง alignment นะครับพื้นผิวของตัวกล่อง นะครับหรือว่าจำลองเป็นผนังแต่ละด้านของตัวอาคารที่มันมีความซับซ้อน ค่อนข้างหลากหลายเนี่ยนะครับให้มันตรงนะครับ alignment ให้มันตรงนะครับ ตัวไหนที่มันเฉียงมันเอียงเราก็สามารถที่จะมาต้องปรับให้แต่ละด้านนะครับมันมีความ ตรงนะครับสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะทำการฉายเข้าไปนะครับ เวลามันฉายนะครับภาพก็จะออกมาแบบนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ทำให้ทุกท่านเห็นภาพว่านะครับเมื่อเรา set up ตัวโปรแกรมนะครับตัวนี้ใช้โปรแกรม Resolume Arena นะครับ สมมุตินะครับเราทำการ alignment นะครับ effect ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไป match กับ แผ่นนะครับซึ่งเป็นไอตัวผนังด้านแต่ละด้านเนี่ยนะครับ นี่คือไอเดียเรื่องของการทำ projection mapping นะครับซึ่งจะต้องมีการเซตนะครับให้ตัวเครื่องฉายเนี่ยมันอยู่กับที่นะครับนี่อย่างเห็นผมเอาเทป mark ไว้นะครับ แล้วก็ให้มันฉายไปยังจุดที่เราต้องการให้มันแสดงนะครับ อาจจะเป็นผนังอาคารนะครับหรือว่า ประติมากรรมด้านหน้าของตัวอาคารที่มันมีความหลากหลายนะครับความเก่าความแก่นะครับก็ใช้ projection mapping ตัวนี้นะครับเล่นกับ ตัว พื้นผิวนะครับของผนังของด้านหน้าของอาคารนะครับ นี่คือตัวอย่างของการประยุกต์ใช้งานนะครับการฉายภาพจากโปรเจคเตอร์ธรรมดานี่แหละ เพียงแต่ว่าปรับมุมนะครับให้มัน match กับแต่ละด้านของตัว ผนังนะครับมันก็จะได้รูปร่างรูปทรงนะครับที่มันแปลกตาออกไป รวมถึงการใส่ดนตรีใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเพื่อให้มันสามารถที่จะทำงานได้อย่างถูกต้องการแสดงโชว์ลักษณะแบบนี้นะครับเกิดขึ้นเห็นบ่อยๆในเมืองใหญ่ๆนะครับรวมถึงเมืองไทยก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับขอนแก่นก็น่าจะได้มีการ ต่อยอดนะครับ โซลูชันนี้กับงานกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น อาจจะได้เห็นนะครับ ในงาน Art Lens นะครับ ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่กำลังจะถึง ขอบคุณและสวัสดีครับ